สวัสดีค่ะ Keiji Home ค่ะ สำหรับอาหารเช้าวันนี้ก็จะเป็นอาหารไทยๆนะคะ เพราะว่าข้าวเหนียวเหลือเยอะเลยค่ะทุกคน เมื่อคืนกินอาหารไทยเนาะ แล้วก็หุงข้าวเหนียวเยอะเนาะ แล้วก็มีเหลือมาถึงเมื่อเช้านะคะ นี่ก็จะทำข้าวเหนียวชุบไข่ทอดนะคะ ให้เคจิกินเป็นมื้อเช้าเนาะ ป๊าป๊าเขาก็บ่นอยากกินพอดีนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะอาหารเช้าของเคจิก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ข้าวเหนียวชุบไข่ทอดนะคะ แล้วก็มีมะเขือเทศ แล้วก็ส้ม แล้วก็โกโก้ร้อนค่ะ
いただきます。
はい。
ほら見て、自転車倒れちゃった。
うん。
シリの自転車倒れちゃう。
大丈夫。今日は風が強いから。
私強いかな。止まれ、止まれ。
止まれ。
車が止まれ。
あ。あ、怖い。来た。右、左、右、左、オッケー。หลังจากที่ทานข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้เวลาพาเคจิออกมาเดินเล่นแล้วล่ะค่ะ วันนี้อากาศดีนะคะ แดดดีมากๆเลย ก็จะพาเคจิไปเล่นที่สนามเด็กเล่นซะหน่อยนะคะ แต่ว่าระหว่างทางแม่ขอแวะไปทำธุระที่ไปรษณีย์แป๊บนึงค่ะ
あ、
見て。
はい。
かわいいでしょ？
はい。
もっと近いってみて。
いい。
うん。ピー。 <laughs> はい。かわいいね。オッケー。あれ？オッケーです。取った。
だって。
ช่วงนี้ก็ใกล้วันคริสต์มาสนะคะ ไปรษณีย์เขาก็ทำตู้ไปรษณีย์เป็นรูปซันตาคลอสน่ารักเชียวค่ะ
面白いかった。面白いかった。
面白かったね。
ちょっと可愛かった。
可愛かったよね。ケイジと一緒？
ケイジと一緒。
ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปที่สนามเด็กเล่นนะคะ ซึ่งถนนเส้นนี้เนาะก็จะเป็นทางเข้าของศาลเจ้าด้วยนะคะ แล้วก็เป็นทางเข้าของโรงเรียนด้วยค่ะ ซึ่งสองฟากถนนนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของโรงเรียนมัธยมปลายนะคะ แล้วก็ด้านฝั่งขวามือเนาะก็จะเป็นที่จอดจักรยานของเด็กๆนะคะ ซึ่งเด็กๆที่นี่ก็จะไม่สามารถนำจักรยานมาได้ทุกคนนะคะ จะต้องเป็นเด็กที่บ้านอยู่ไกลตามระยะทางที่โรงเรียนกำหนดนะคะ ถึงจะนำจักรยานมาได้ค่ะ เมื่อกี้เราเดินเข้ามาตรงทางเข้าโรงเรียนนะคะ แต่ว่า อ่า มีศาลเจ้าอยู่ด้วยเนาะ นี่นะคะ ก็เป็นศาลเจ้าเล็กๆแถวบ้านเคจิเนาะ ก็ดูร่มรื่นดีนะคะ แต่ว่า ก็ไม่มีใครเลยเนาะ เดี๋ยวเราไปสวนสาธารณะดีกว่าค่ะ 寒くない？乗る？
ここね。ここがいいよ。早く食べ。
行くよ。
ゆう早く食べ。上、上は降りない。下だ。
はい、ちゃんと座って。はい、行くよー。せーの。うーん。
下、上。
して。うーนอกจากเคจิจะชอบเล่นเครื่องเล่นต่างๆแล้วนะคะ ก็ยังชอบวาดรูปด้วยค่ะ ซึ่งการวาดรูปก็จะเป็นกิจกรรมที่ทำให้เคจิเขามีสมาธิ แล้วก็สามารถเล่นได้นานเป็นชั่วโมงเลยนะคะ แม่ก็เบาแรงขึ้นเยอะค่ะ
ここは線路。
หลังจากกลับมานะคะ ทานข้าวกลางวันพักผ่อนสักนิดนึงเนาะ ก็ได้เวลาเก็บผ้าแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เวลาประมาณสี่โมงแล้วนะคะ พระอาทิตย์ก็ใกล้จะตกดินแล้วล่ะค่ะ ช่วงนี้พระอาทิตย์ตกดินเร็วมากนะคะ สี่โมงครึ่งก็จะไม่มีแสงสว่างแล้วค่ะ อากาศก็เริ่มเย็นลงทุกทีนะคะ เดี๋ยวขอเก็บผ้าก่อนค่ะ และนี่ก็คือกองผ้าที่แห้งแล้วนะคะ ซึ่งสองวันที่ผ่านมาเนาะครึ้มทั้งวันเลยนะคะ ไม่ค่อยมีแดดผ้าก็เลยไม่แห้งเนาะ วันนี้แดดดีนะคะ แห้งหมดแล้ว แล้วก็พอเอามากองรวมกันคือเยอะมากค่ะทุกคน ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าหนาวนะคะ เสื้อผ้าที่เราใส่เนาะก็จะใช้เยอะกว่าหน้าร้อนเนาะ เพราะว่าเราจะต้องใส่ฮีทเทคเนาะ อย่างตอนนี้ค่ะ ใส่ฮีทเทคชั้นหนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่เสื้อ ไหมพรมเนาะ แล้วออกไปข้างนอกก็ใส่เสื้อโค้ทอีกนะคะ ก็ เพื่อความอบอุ่นนะคะ เดี๋ยวจะเป็นหวัดเอาเนาะ ของก็คือทุกคนนะคะในบ้านเนาะก็จะใส่กันแบบนี้นะคะ เสื้อผ้าซักครั้งหนึ่งก็เลยเยอะเนาะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่มีโควิด มีโคโรนาเนาะ ก็เลยจะต้องซักผ้าทุกครั้งนะคะ ที่เราใส่ออกนอกบ้าน อย่างผ้าเช็ดตัวนะคะ เราก็จะใช้แค่ครั้งเดียวเนาะ แล้วก็ซักเลยนะคะ เพราะว่าจะเอามาใช้ซ้ำมันก็จะอากาศมันชื้นเนาะ พอเอามาใช้อีกรอบนึงก็จะรู้สึกเย็นๆนะคะ ไม่ค่อยสบายตัวเท่าไหร่เนาะ ก็เลยซักทุกครั้งนะคะ หลังใช้เนาะ สำหรับเสื้อนี้นะคะก็คือจะเป็นเสื้อคลุมสำหรับเคจิอีกทีนึงเนาะ อันนี้ก็จะอุ่นนะคะ เป็นผ้าแบบ นี่นะคะ เป็นผ้าอุ่นๆแบบนี้เนาะ เวลาเคจินอนกลางคืนนะคะ เขาก็จะบางทีก็ผ้าห่มก็จะแบบหลุดบ้างเนาะ ก็เพื่อความอบอุ่นนะคะ ก็จะต้องใส่ตัวนี้ไว้ด้วยเนาะ ตอนกลางคืนเขายังห่มผ้าไม่ค่อยเป็นนะคะ บางทีดิ้นไปดิ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ ไม่มีผ้าห่มอยู่กับตัวเราก็ยังมีเสื้อตัวนี้อยู่กับตัวเนาะ ก็ยังทำให้เขาอบอุ่นอยู่นะคะ แม่เคจิก็พับผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะเก็บเข้าที่เนาะ แล้วก็เดี๋ยวลงไปล้างห้องน้ำต่อนะคะ เดี๋ยวแม่เคจิจะล้างห้องน้ำก่อนแป๊บนึงเนาะ ก่อนที่จะออกไปซื้อของนะคะ วันนี้ป๊าป๊าใจดีเนาะ เดี๋ยวจะขับรถพาไปนะคะ ก่อนระหว่าง ระหว่างที่รอป๊าป๊าประชุมนะคะ แม่เคจิก็ขอล้างห้องน้ำแป๊บนึงเนาะ เพราะว่าวันนี้เปลี่ยน อ่า ออฟโรดด้วยเนาะ เปลี่ยนอ่างอาบน้ำด้วย เปลี่ยนน้ำในอ่างอาบน้ำด้วยนะคะ ก็ถ้าไม่ล้างก็จะไม่มีน้ำอาบเนาะ เดี๋ยวจะต้องล้างสักแป๊บนึงนะคะ แล้วค่อยออกไปช้อปปิ้งกันค่ะ ตอนนี้ก็ล้างห้องน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็พอ ยังพอมีเวลาอยู่อีกสิบนาทีเนาะ เดี๋ยวป๊าป๊าจะเลิกงานแล้วนะคะ แล้วก็นี่แม่เคจิก็จะมานั่งเขียนรายการอของที่จะซื้อนะคะ จะได้ไปถึงแล้วก็หยิบหยิบหยิบเลยเนาะ อันไหนที่จำเป็นเราจะได้ไม่ลืมนะคะ แต่ว่าอันไหนที่ไม่จำเป็นก็หยิบอยู่ดีเนาะค่ะ เดี๋ยวขอ list รายการก่อนนะคะ ว่าจะซื้ออะไรบ้าง เพราะว่าป๊าป๊าจะ ขับรถพาไปเนาะ เพราะว่าก่อนหน้านี้แม่เคจิใช้จักรยานแล้วป๊าป๊าบอกว่าอันตรายเนาะ เพราะว่าซื้อเยอะมากนะคะ แล้วก็หนักเนาะไหนจะเคจิอีกนะคะป๊าป๊าก็เลยบอกว่าให้ไปซื้ออาทิตย์แค่แค่อาทิตย์ละครั้ง แล้วก็อ่าเดี๋ยวขับรถไปส่งนะคะ พาไปเนาะค่ะ วันนี้ก็เดี๋ยวนั่ง list รายการที่จะซื้อก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปซื้อของด้วยกันค่ะ
これ食べれない。
これ面白い。到着しました。これ気持ち悪い卵と同じ。これ気持ち悪い卵と同じ。気持ち悪い卵と同じみたい。ママ、これ気持ち悪い卵と。
ตอนนี้เราก็กลับมาที่บ้านกันแล้วนะคะ ค่าอาหารสำหรับ หนึ่ง สัปดาห์ก็ใช้ไป หนึ่งหมื่นสี่พัน เยน หรือว่าประมาณ สี่พันสองร้อย บาทค่ะ ก็รวมทั้งอาหารขนมแล้วก็เครื่องดื่มของป๊าป๊านะคะ สำหรับอาหารเย็นของเราวันนี้ก็คือซูชิค่ะ ก็ทำแบบง่ายๆนะคะ แต่รสชาติอร่อยไม่แพ้ที่ร้านเลยละค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่เคจิก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามารับชมเนาะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเคจินะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ้านน้อยๆของเคจิด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
食べてください。ガブッ。ガブッと。
おいしい。おいしい。
美味しい。こうやってちょっとお塩つけて。うん。来るよ。
パパはラストやりたい。